ธรรมะผ่านนิทาน เรื่อง เปลือกหอยกับมุก ในใต้ท้องทะเลลึกที่เงียบสงบ มีหอยนางรมตัวหนึ่ง ชื่อน้องมณี อาศัยอยู่ท่ามกลางแนวปะการังสีสวย น้องมณีเป็นหอยนางรมที่มีจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือสัตว์น้ำตัวอื่นๆในท้องทะเล เวลาปลาน้อยหลงทาง น้องมณีก็จะเปิดเปลือกแนะทาง เวลาปูเป็นกบเหงื่อออกมาหาอาหาร น้องมณีก็จะบอกจุดที่มีอาหารอร่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่น้องมณีกำลังแอบมองดูฝูงปลาการ์ตูนเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นก็มีเม็ดทรายเล็กๆ เม็ดหนึ่งลอยมากับกระแสน้ำและเข้าไปติดอยู่ในตัวของน้องมณี อาเจ็บจัง น้องมณีร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เม็ดทรายเล็กๆ นั้นแหลมคมทำให้รู้สึกเหมือนมีหนามแทงอยู่ในตัว ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยล่ะ น้องมณีครางด้วยความทุกข์ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำไมต้องมาทรมานฉันด้วย เสียงครางของน้องมณีดังไปทั่วบริเวณ ทำให้สัตว์ทะเลเพื่อนๆวิ่งมาดู ปลาผีเสื้อชื่อพี่สายรุ้งว่ายน้ำมาหาด้วยความกังวล น้องมณีเป็นอะไรหรือ ทำไมดูเจ็บปวดจัง น้องมณีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พี่สายรุ้งถอนหายใจ น่าสงสารจังเลย แต่นี่คือธรรมชาติของชีวิต บางครั้งสิ่งที่เราไม่ต้องการก็เข้ามาหาเรา ปูเป็นกบชื่อลุงคีมแข็งเดินข้างมาด้วยท่าทางเศร้า เม็ดทรายนี้คงจะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิตแล้วล่ะน้องมณี เพราะเราไม่สามารถเอาออกได้ น้องมณีร้องไห้โฮ เธอคิดว่าชีวิตของเธอจะต้องทุกข์ทรมานไปตลอดกาล แต่แล้วเต่าทะเลแก่ชื่อทวดเปลี่ยน ก็ว่ายน้ำมาอย่างช้าๆด้วยสีหน้าสงบ เขามองน้องมณีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยปัญญา น้องมณีจ๋า อย่าร้องไห้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่วิธีที่เราจะรับมือกับมันนั้น เราเลือกได้ น้องมณีเงยหน้าขึ้นมองทวดเปลี่ยนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง หมายความว่าอย่างไรคะท่าน ทวดเปลี่ยนยิ้มอย่างอ่อนโยน การที่เธอมีเม็ดทรายในตัว เธอสามารถเลือกได้ว่าจะโกรธแค้นบ่นอยู่เรื่อย หรือจะหาทางทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีค่า หลังจากฟังคำแนะนำของทวดเปลี่ยน น้องมณีตัดสินใจที่จะเปลี่ยนความคิด แทนที่จะบ่นและโกรธเม็ดทรายที่เข้ามาในตัว น้องมณีจึงเริ่มทำสมาธิ และส่งความรักให้กับเม็ดทรายนั้น เม็ดทรายเล็กๆ แม้ว่าเธอจะทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ตอนนี้เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของฉันแล้ว ฉันจะดูแลเธออย่างดี น้องมณีเริ่มหลั่งน้ำมุกที่มีคุณภาพพิเศษออกมาจากในตัว น้ำมุกนี้เป็นของขวัญจากธรรมชาติ ที่หอยนางรมทุกตัวสามารถผลิตได้ แต่ต้องใช้ความอดทนและความรัก น้องมณีค่อยๆหุ้มเม็ดทรายด้วยน้ำมุกทีละชั้น ทีละชั้น ว้าว งดงามจัง ปลาเข็มชื่อพี่เรียวว่ายผ่านมาและเห็นน้องมณีกำลังทำงาน น้องมณีกำลังทำอะไรอยู่หรือ น้องมณีอธิบายด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันกำลังเปลี่ยนสิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บปวด ให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงาม เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ สัตว์ทะเลในบริเวณนั้นต่างพากันสงสัยว่า น้องมณีเป็นอย่างไรบ้าง เพราะเธอไม่ได้ออกมาคุยกับใครมานานแล้ว แต่ทุกครั้งที่มีใครมาถาม น้องมณีจะตอบเสียงแผ่วๆเบาๆว่า ฉันสบายดี กำลังทำงานสำคัญอยู่ค่ะ ปลาการ์ตูนตัวเล็กชื่อน้องเนโมว่ายมาหาน้องมณี พี่มณีคะ ทุกคนกังวลพี่มากๆเลย ทำไมพี่ไม่ออกมาเล่นกับเราเหมือนเดิมล่ะคะ น้องมณีเปิดเปลือกออกน้อยหนึ่งและยิ้มให้น้องเนโม น้องเนโม ตอนนี้พี่กำลังเรียนรู้ที่จะอดทนและใจเย็น การทำสิ่งดีๆต้องใช้เวลานะ ทวดเปลี่ยนว่ายมาเยี่ยมน้องมณีเป็นประจำ เขามักจะเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจ น้องมณี การที่เธอเลือกที่จะทำความดีแทนการโกรธแค้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปัญญา การอดทนและมีเมตตากรุณาต่อสิ่งที่ทำร้ายเรา นี่คือคุณธรรมที่มีค่าที่สุด เดือนผ่านไป น้องมณียังคงอดทนหุ้มเม็ดทรายด้วยน้ำมุกอย่างต่อเนื่อง แม้บางครั้งจะเหนื่อยและอยากยอมแพ้ แต่น้องมณีก็จะนึกถึงคำสอนของทวดเปลี่ยน และใช้กำลังใจของเพื่อนๆเป็นแรงบันดาลใจให้ทำงานต่อไป สิ่งที่น้องมณีไม่รู้ก็คือ ขณะนี้เม็ดทรายนั้นกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สวยงาม หลังจากผ่านไปหลายเดือน น้องมณีรู้สึกว่าความเจ็บปวดที่เคยมี เริ่มหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและสงบ น้องมณีค่อยๆเปิดเปลือกออกมาดู และต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เห็น เม็ดทรายเล็กๆที่เคยทำให้เจ็บปวดนั้น ได้กลายเป็นมุกกลมมนสีขาวมุกสวยงามระยิบระยำ โอ้โห นี่มันมุกนี่ พี่ใส่รุ้งร้องทักทายด้วยความตื่นเต้น น้องมณี เธอสร้างมุกขึ้นมาได้ สัตว์ทะเลทุกตัวพากันว่ายมาดูมุกของน้องมณี ทุกคนต่างตกใจและประทับใจกับความงดงามของมุกเม็ดนั้น ลุงคิมแข็งเดินมาด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ ข้าไม่เคยเห็นมุกที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย มันเป็นประกายระยิบระยับเหมือนแสงดาว น้องเนโมว่ายรอบมุก พี่มณีเก่งมากๆเลยค่ะ ทำได้อย่างไรหรอคะ น้องมณียิ้มอย่างอ่อนโยน น้องเนโม สิ่งที่พี่ทำก็แค่เปลี่ยนความรู้สึกโกรธแค้นเป็นความรัก แล้วอดทนทำในสิ่งที่ดี แทนที่จะโทษเม็ดทราย พี่กลับขอบคุณมัน เพราะมันทำให้พี่ได้เรียนรู้ว่า ความทุกข์สามารถเปลี่ยนเป็นความสุขได้ ถ้าเรารู้จักใช้ปัญญา ขณะที่ทุกคนกำลังชื่นชมมุกของน้องมณี ก็มีเงาดำใหญ่ปรากฏขึ้นมาบนหัวพวกเขา เป็นนักดำน้ำที่กำลังสำรวจทะเลลึก เขาเห็นมุกของน้องมณีแล้วตกใจกับความงาม ว้าว นี่คือมุกที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นเลย นักดำน้ำพึมพำ ทวดเปลี่ยนว่ายมาอย่างช้าๆ และมองนักดำน้ำด้วยสายตาที่เข้าใจดี น้องมณี เขาต้องการมุกของเธอแน่ๆ เธอจะทำอย่างไรดี น้องมณีมองมุกที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยความอดทน แล้วมองทุกคนรอบๆ ทุกคนที่รัก มุกเม็ดนี้เกิดจากความเจ็บปวดของฉัน แต่ฉันเปลี่ยนมันด้วยความรักและความอดทน ถึงเวลาแล้วที่มุกนี้จะไปทำประโยชน์กับคนอื่น เพื่อให้เขาได้เรียนรู้เรื่องราวนี้ น้องมณียิ้มและยอมให้นักดำน้ำเก็บมุกไป นักดำน้ำขึ้นไปเล่าเรื่องมุกวิเศษให้คนอื่นฟัง ทำให้หลายคนได้เรียนรู้ว่า ความงดงามที่แท้จริงเกิดจากการเอาชนะความทุกข์ด้วยความอดทนและความรัก ทวดเปลี่ยนมองน้องมณีด้วยความภาคภูมิใจ น้องมณี เธอได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ความทุกข์คือครูที่ดีที่สุดของเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทุกข์และปัญหาในชีวิต สามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มีค่าและสวยงามได้ ถ้าเราใช้ความอดทน ความรักและปัญญาในการรับมือ เช่นเดียวกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่สอนว่า ทุกข์เป็นครูของชีวิต และเมื่อเราเข้าใจทุกข์ด้วยสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ เราจะสามารถพ้นจากทุกข์และสร้างความสุขที่แท้จริงขึ้นมาได้